งั้นอันดับแรกเลยผมก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับก่อนนะครับที่ ยังให้เกียรติเชิญพรรคการเมืองที่กกต.เองเห็นว่า มีพฤติกรรมล้มล้างการปกครอง นะครับแล้วก็เสนอให้ยุบพรรค ซึ่ง หมายความว่าในแง่นี้
คนนี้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 เนี่ยคนนั่งหน้าเนี่ยคนนั่งหน้าเนี่ยคนเสนอ
อันนี้อันนี้ ไม่พูดถึงเราเราพูดถึงในแง่ระบบแล้วกัน
โดยโดยตำแหน่ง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 
นะครับ ซึ่งในแง่นี้หมายความว่าไงครับ หมายความว่า พรรคการเมืองพรรคนี้ ไม่น่าจะ มีบทบาททำให้การเมืองดีแล้วก็สร้างชาติด้วยในทางตรงกันข้ามเราถูกมองว่าเป็นพรรคการเมืองที่กำลังทำลายชาติการเมืองดีไม่ได้ถ้าเราออกแบบกฎกติกานะครับ ด้วยพื้นฐานที่เรียกว่าเป็นการเมืองที่ไม่ไว้ใจประชาชนและต้องการพยายามควบคุมอำนาจและสถาบันทางการเมืองที่ยึดโยงกับประชาชน ให้ อยู่ใต้นะครับ อำนาจที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนแต่เป็นคุณพ่อรู้ดีไปหมด ก่อนอื่นก็ต้อง สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์วิสารที่ ยกให้พรรคการเมืองของพวกผมเป็น political disruptor นะครับแต่ว่าก็น่าเสียดายที่สังคมไทย สวนทางกับโลกนะโลกเราต้องการคนที่เข้ามา disrupt ทุกวงการเพื่อที่จะให้เกิด innovation ใหม่ๆ นะครับ ทั้งทางเศรษฐกิจการเมืองสังคมแต่ประเทศไทยเนี่ย เเราต้องการกำจัด disruptor นะครับทุกวงการด้วยรวมถึงวงการทางเศรษฐกิจ นะครับ ทีนี้อาจารย์ วิรัต ถามว่าพรรคการเมืองจะทำให้การเมืองดีได้อย่างไรนะครับ แล้วก็หัวข้อในวันนี้ก็เป็นเรื่องพรรคการเมืองสร้างชาติ งานนั้นเนี่ยแล้วก็จัดโดยกกต.นะครับงั้นอันดับแรกเลยผมก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับก่อนนะครับที่ ยังให้เกียรติเชิญพรรคการเมืองที่กกต.เองเห็นว่า มีพฤติกรรมล้มล้างการปกครอง นะครับแล้วก็เสนอให้ยุบพรรค ซึ่ง หมายความว่าในแง่นี้
คนนี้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 เนี่ยคนนั่งหน้าเนี่ยคนนั่งหน้าเนี่ยคนเสนอ
อันนี้อันนี้ ไม่พูดถึงเราเราพูดถึงในแง่ระบบแล้วกัน
โดยโดยตำแหน่ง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 
นะครับ ซึ่งในแง่นี้หมายความว่าไงครับ หมายความว่า พรรคการเมืองพรรคนี้ ไม่น่าจะ มีบทบาททำให้การเมืองดีแล้วก็สร้างชาติด้วยในทางตรงกันข้ามเราถูกมองว่าเป็นพรรคการเมืองที่กำลังทำลายชาติ นะครับแล้วก็สร้างการเมืองที่ไม่ดี ซึ่งอันนี้ผมคิดว่า มันมีนัยยะที่เป็นประเด็นสำคัญอยู่นะครับแต่ว่ากลับมาคำถามประเด็นพื้นๆก่อนแล้วกันนะครับ
ประเด็นพื้นๆก่อน
ผมผมผมคิดว่าเอาละ ในการเมืองระบอบประชาธิปไตยเนี่ย พรรคการเมืองเป็นตัวแสดงที่สำคัญมากๆเลยนะครับแน่นอนอย่างน้อยก็ในสองแง่ ในแง่แรกเนี่ย พรรคการเมืองเป็นสถาบันทางการเมืองของประชาชนนะครับอย่าเพิ่งไปถกเถียงกันว่าเป็นมากเป็นน้อยแค่ไหนนะครับแต่โดยหลักเนี่ย มันเป็นกลไกสำคัญ นะในฐานะสถาบันทางการเมืองของประชาชนนะครับซึ่งเป็นช่องทางหนึ่ง ที่สำคัญมากๆในการแสดงออกซึ่งอำนาจและเจตจำนงเจตจำนงของประชาชน ผ่านการเลือกตั้ง นะครับนั่นคือประการที่หนึ่ง ดังนั้นเนี่ย ในแง่นี้นะครับ การทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีการใดๆเนี่ย นะครับ หรือกดทับพรรคการเมืองเอาไว้เนี่ย มันก็เป็นการ ทำให้ นะครับลดทอนอำนาจและการแสดงออกซึ่งเจตจำนงของประชาชนผ่าน ระบบการเลือกตั้งไปด้วยนะครับ ถ้าเราแต่ถ้าเราสามารถที่จะส่งเสริมให้พรรคการเมืองมีความเข้มแข็ง มันก็จะส่งผลโดยตรงในการพัฒนาความเข้มแข็งของ อำนาจและก็เจตจำนงของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยนะครับ ประการที่สองพรรคการเมืองมีความสำคัญมากๆในแง่จะสร้างชาติหรือการทำให้การเมืองดีในแง่ที่เป็นผู้มีบทบาท ทางตรงเลยนะครับ ในการกำหนดนโยบายสาธารณะและ รวมถึงการออกกฎหมาย นะครับ อันเนี้ย ซึ่ง ตัวตัวผมเองตัวพรรคผมเองเนี่ยเราก็ พยายามพัฒนาบุคลากรและกลไกภายในพรรคเพื่อให้ ให้พรรคการเมืองนี้มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าปกติเวลาเรานึกถึงการกำหนดนโยบายสาธารณะ เรานึกถึงเรื่องกฎหมายเราก็มักมักนึกถึง สถาบันทางวิชาการใช่ไหมครับสถาบันทางมันสมองทางสมองต่างๆรวมถึงนักกฎหมายผู้เชี่ยวชาญ แต่ เราในเมืองไทยเนี่ยเรา เรามีซิมโพเซียมทางนโยบายกันทุกปีแต่เราไม่เคยเห็น พรรคการเมืองนะครับเราไม่เคยส่งเสริมให้พรรคการเมืองมีบทบาทสำคัญพวกนี้นะครับ การจัดซิมโพเซียมการถกเถียงเชิงนโยบายอย่างจริงจังโดยพรรคการเมืองไม่ไม่เห็น นะครับซึ่ง ผมก็คิดว่ามันควรจะมีได้แล้วนะครับ ในแง่นี้ผมคิดว่าการ การพัฒนาการเมืองนะครับให้เอื้อนะครับ ต่อการเติบโตต่อความเข้มแข็งของพรรคการเมืองเนี่ย มันจะเป็นการพัฒนาตลาดการเมืองไปด้วยนะครับที่คือถ้าเราทำให้ระบบการเมือง นะครับมันฟรีและก็แฟร์นะครับ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะส่งเสริมให้การแข่งขันและพัฒนาการยกระดับ ในการนำเสนอนโยบายการกำหนดนโยบาย นะครับ อันนี้โดยรวมไปด้วยโดยตรงนะครับซึ่งแน่นอนนะครับประชาชนแต่ละคนเนี่ย มีความคิดความเชื่อความนิยมนโยบาย ไม่เหมือนกันแต่โดยรวมๆเนี่ย ถ้าเราทำให้พรรคการเมืองพัฒนา นะครับด้วยการออกแบบกฎกติกาทำให้ตลาดการเมืองมันเปิดกว้างแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็ผมก็เชื่อว่า มันจะเอื้อต่อการ ส่งเสริมการแข่งขันในการยกระดับในเชิงนโยบาย นะครับซึ่งก็จะดีต่อส่วนรวมนะครับ ซึ่งผมคิดว่านั่นเป็นภาพที่เราควรจะได้เห็นนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยอย่างน้อยในระยะเวลาอันใกล้เนี่ย พรรคการเมืองก็ การเมืองไทยมันก็ แบ่งกันเป็นแค่แบบฝ่ายประชาธิปไตยสนับสนุนเผด็จการซึ่งมันหยาบมากนะครับอาจารย์วิสารถูกไหม เอารัฐประหารไม่เอารัฐประหารมันควรจะเลยจุดนั้นไปได้แล้วนะครับเราควรจะถกเถียงกันในเชิงแบบ มี อุดมการณ์นะครับหรือแนวคิดในทางนโยบายแบบ อยู่ตรงกลางทางนโยบายเศรษฐกิจอยู่ตรงกลางทางการเมืองอยู่ตรงกลางทางสังคมหรือ ซ้ายกลางซ้ายซ้ายมากหน่อยขวากลางขวามากหน่อยในทางเศรษฐกิจสังคมอันนี้เรายังไม่พัฒนาไปถึงจุดนั้นเลยนะครับเพราะเรายังวนอยู่กับโจทย์เดิมๆที่เป็นเรื่องพื้นฐานมากในสังคมประชาธิปไตยนะครับ ซึ่งซึ่งผมก็หวังว่าในอนาคตอันใกล้เราควรจะเดินไปถึงจุดนั้นได้แล้วนะครับ ทีนี้ พูดในแง่นี้เมื่อกี้หลายประเด็นที่ที่ทั้งทั้งวิทยากรทั้งสองท่านพูดมันถึงสำคัญด้วยนะครับในส่วนหนึ่ง ในแง่ที่การสร้างกฎกติกาการออกแบบระบบการเมืองนะครับอันนี้มันถึงสำคัญต่อการทำให้ ต่อการพัฒนาพรรคการเมืองและก็ส่งผลต่อการเมืองดีหรือการสร้างชาติตามหัวข้อนี้ด้วยอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ ทีนี้พูดอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าคำถามที่อาจจะสำคัญกว่า ว่าพรรคการเมืองจะทำให้การเมืองดีได้อย่างไร ผมคิดว่าคำถามสำคัญกว่านะครับอย่างน้อยสำหรับสังคมไทยในรอบหลายปีที่ผ่านมาคือการเมืองดีคืออะไร ไอ้การเมืองดีคืออะไรนี่แหละครับสำคัญครับไม่ใช่พรรคการเมืองจะมีบทบาททำให้การเมืองดียังไง คือ อ่ะผมยกตัวอย่าง ถ้าเราไปอ่านนะครับ บันทึกการประชุมการร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองหรือ รัฐธรรมนูญนะครับที่เกี่ยวกับพรรคการเมืองก็ได้อย่างน้อยนะครับ โอ้โหนี่มันจะเห็นวิธีคิด นะครับ mindset อย่างที่อาจารย์ว่านะครับหรืออาจจะรวมถึงอุดมการณ์ทางการเมืองว่า การเมืองดีเนี่ยซึ่งอยู่เบื้องหลังการออกแบบกฎกติกาเนี่ยอันนี้มีปัญหา ดังนั้นเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าผมย้ำว่า เรากำลังมีปัญหากับคำนี้มากกว่า ไม่ใช่มาถามว่าพรรคการเมืองจะทำให้การเมืองดีอย่างไรแน่นอนนะครับพูดอย่างนี้ไม่ได้บอกว่า ไม่ได้เห็นว่าตัวพรรคการเมืองเองเป็นส่วนหนึ่งนะครับของปัญหาทางการเมืองด้วยนะครับแน่นอนเราต้องเรียกร้องให้ตัวเองมีการยกระดับคุณภาพมากขึ้นพัฒนามากขึ้นเพราะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่คุณภาพของเราเองก็จะทำให้ ประชาธิปไตยเข้มแข็งแล้วก็ สังคมมีความเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย แต่กฎกติกามีความสำคัญมากๆและกฎกติกามีผลต่อการกำหนดพฤติกรรม ของสถาบันกลางการเมืองต่างๆรวมถึงพรรคการเมืองด้วย อยากจะ ให้มันหน้าตาเป็นอย่างไรก็ออกแบบไปทางนั้น อยากจะให้การเมืองไม่มีความเข้มแข็งพรรคการเมืองไม่มีความเข้มแข็งก็ออกแบบ ให้ การเมืองมันแตกเป็นเสี้ยวๆได้ไม่มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องได้นะครับ ทีนี้กลับมานะครับ
โทษโทษโทษเดี๋ยว ที่คุณชัยธวัชพูดหมายความว่าตอนไปอ่านบันทึก การร่างรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบ กับร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญปีหกสิบสมัยที่คสช.จะเฟดไปนะ เขา เขาคิดในหัวของเขาว่า การเมืองที่ดีเนี่ยควรจะไม่มีพรรคแบบอนาคตใหม่พรรคแบบก้าวไกล
ตอนนั้นอาจจะยังไม่จินตนาการถึงครับ
ตอนตอนตอนนั้นเขาพออ่านแล้วมันจินตนาการตรงกับที่เราเป็นไหม
ไม่ คือตอนนั้นเขาคงยังไม่นึกถึงหน้าพวกผมฮะนึกถึงหน้าคนอื่น
ไม่แต่แต่ไอไอเดียเขาคือยังไง
คือเอาผมยกตัวคือจริงๆมันผมไม่ได้หมายถึงเฉพาะ ตอนรัฐธรรมนูญหกสิบนะครับผมก็หมายถึงทุก
โอเค ทุกโอเค
ทุกยุคเลย
โอเคโอเคโอเค
คือจริงๆน่ากกต.น่าจะสนับสนุนทำวิทยานิพนธ์นะครับดูความคิดทางการเมือง ผ่าน
ผ่านผ่านการกระบวนการออกแบบกฎหมาย
ผ่านการออกแบบกฎ ออกแบบพรบพรรคการเมืองแม้กระทั่ง กฎระเบียบของกกต.นะครับว่ามันสะท้อนอะไรนะผมผมยกตัวอย่างนี้ก็ได้ครับเช่นเมื่อกี้ประเด็นที่อาจารย์ชูศักดิ์พูดถึงว่า จะพรรคการเมืองจะหาเสียงนะครับก็ต้องเสนอนโยบาย ให้กกกตรวจบอกว่ามีตัวเลขเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่ นะครับแล้วก็
วิเคราะห์ความเป็นไปได้ผลกระทบ
วิเคราะห์อะไรแบบนี้นะฮะ ก็ถ้าเราไปอ่านบันทึก การออกพรบพรรคการเมืองฉบับล่าสุดเนี่ยมันก็ ก็จะเห็นว่ามันก็เกิดการถกเถียงกังวลว่า เออเดี๋ยวพรรคการเมืองจะไปออกแบบนโยบายแบบไม่รับผิดชอบนะครับหลอก แค่พยายามอะ คิดนโยบายที่มาชอบคิดแต่จะได้คะแนนเสียงเยอะๆเดี๋ยวจะเกิดวิกฤตทางการคลังทำไม่ได้ หรืออะไรทำนองนี้นะครับก็พยายามกำหนดจะไปหมดนะครับใช่ไหมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับดังนั้นการเมืองดีในความหมายแบบนี้คืออะไร การเมืองดีคือ พรรคการเมืองคือพรรคการเมืองนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งต้องมีความรับผิดชอบ อย่าออกแบบนโยบายที่ตัวเองเห็นว่าตัวเองนี่คือคนจำนวนหนึ่งที่มี อำนาจมีบทบาทในการออกแบบกติกาเห็นว่ามัน เอ่อเป็นการหลอกลวงประชาชน กลัวว่าประชาชนจะถูกหลอกไม่มีวุฒิภาวะมากพอในการตัดสินใจ กลัวว่าระบบการเลือกตั้งนะครับจะนำมาซึ่ง การ ออกแบบนโยบายประชานิยมนะครับได้อำนาจมาโดยไม่ชอบหลอกลวงประชาชนแบบนี้ แล้วก็เกิดวิกฤตต่างๆนานาหรืออื่นๆเต็มไปหมดนะครับการเมืองดีคือ เอ่อที่เราคุ้นเคยกันการเมืองที่ไม่ซื้อเสียงนะครับนอกจากหาเสียงไปโดยไม่รับผิดชอบแล้วก็ยังซื้อเสียงหรือ หาช่องที่จะคอร์รัปชันหรือใช้อำนาจโดยไม่ชอบเต็มไปหมดการเมืองดีคือการเมืองที่อยู่ในกรอบจารีตแบบเดิมๆหรืออะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยผมถึงบอกว่าอันนี้สำคัญว่าตกลงการเมืองดีคืออะไรนะครับ เอ่อซึ่งสำหรับตัวผมเองแล้วกันนะครับผมผมคิดว่าการเมืองดีมัน มันเป็นคือไม่อาจจะไม่มีใครถูกใครผิดก็ได้นะครับ แต่ปัญหาคือการเมืองดีในแบบหนึ่งแล้วไปส่งผลต่อการออกแบบกฎกติกาและระบบการเมือง อันนี้มีปัญหามากๆนะครับเอ่อถ้าถามผมผมคิดว่าการเมืองดีไม่มีอะไรมากนะในระบอบประชาธิปไตยผมคิดว่า จะชอบนโยบายแบบไหนจะชอบพฤติกรรมหรือหน้าตาของนักการเมืองไหนผมคิดว่าเป็นเรื่องของประชาชน แต่มันต้อง วางอยู่บนหลักการพื้นฐานง่ายๆแค่นั้นเองหนึ่งคืออำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนไหม นะครับ สองนะครับ สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานได้รับการคุ้มครองไหม กฎกติกาฟรีและแฟร์ไหมนะครับมี rule of law ไหมหรือว่าเป็นแค่ rule by law อย่างเงี้ยนะครับ ผมผมว่าถ้าเรา ออกแบบการเมืองถ้าเราคิดว่าการเมืองดีคือแบบนี้เราก็จะออกแบบกฎกติกาแบบหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่ามันจะเอื้อนะครับถ้าคิดอยู่บนพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยมันจะเอื้อต่อการพัฒนาทางการเมืองนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าประชาชนจะไม่มีวุฒิภาวะหรือเรียนรู้ไม่ได้นักการเมืองพรรคการเมืองก็เรียนรู้ได้นะครับ แต่อย่าไปดิสรับระบอบประชาธิปไตยกันบ่อยๆนะครับทีนี้ แต่ถ้าเกิดการเมืองดีคือการเมืองที่ยุบพรรคกันเป็นปกตินะครับ พรรคการเมืองบางพรรคนะครับถูกสั่งบอกว่าหาเสียงแบบนี้ไม่ได้ออกแบบนโยบายแบบนี้ไม่ได้และอาจจะอันตรายถึงถูกยุบพรรคด้วยนะครับ นะครับ การเมืองดีคือการออกแบบกฎกติกาแบบยุบยิบไปหมดนะครับยุบยิบไปหมดเลยนะครับพรรคการเมืองจะมีโครงสร้างการบริหารจัดการอย่างไร นะครับจะจะใช้เงินอย่างไรนะครับกองทุนพัฒนาการเมืองเนี่ยผมเป็นลูกค้าสำคัญมากๆนะครับแต่ขอโทษใช้ยากมากแล้วมันแบบ นึกออกไหมครับไม่เอื้อต่อการ สร้างพรรคการเมืองให้เข้มแข็งเลยขอขอขออภัยนะฮะ ได้เงินมานะครับ จ่ายค่าเช่าสำนักงานใหญ่ไม่ได้จ่ายเงินเดือน เจ้าหน้าที่ประจำ ในสำนักงานใหญ่ไม่ได้ แต่ไปออกแบบให้ใช้อะไรไม่รู้นะครับและเหมือนระบบราชการเลย กลายเป็นเราต้องเอาเงินกองทุนพัฒนาการเมืองมาใช้ในสิ่งที่ระเบียบกำหนดให้ใช้แทนที่จะ ต้องมาใช้กับ กิจกรรมหรืองานที่เป็นคอของพรรคการเมือง นะแล้วเราก็ ละเลงงบประมาณให้จบตามที่กกต.อยากให้ใช้ด้วยฐานคติว่าพรรคการเมืองจะคอรัปพรรคการเมืองจะต้องโตเป็นแมสปาร์ตี้ในแบบที่จินตนาการเอาเองว่าต้องทำแบบนี้ นึกออกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ย
นึกออกครับนึกออกครับนึกออกครับ
อ่าดังนั้นผมเอาสู่สั้นๆเลยครับสุดท้ายแล้วผมคิดว่าการเมืองดีไม่ได้ถ้าเราออกแบบกฎกติกานะครับ ด้วยพื้นฐานที่ เอ่อเรียกว่าเป็นการเมืองที่ไม่ไว้ใจประชาชน ครับและต้องการพยายามควบคุมอำนาจและสถาบันทางการเมืองที่ยึดโยงกับประชาชน ให้ อยู่ใต้นะครับ อำนาจที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนแต่เป็นคุณพ่อรู้ดีไปหมดว่าการเมืองที่ดีเป็นยังไง อันนี้ ผมคิดว่าเป็นปัญหาใจกลางสำคัญมากๆของของการเมืองไทยที่เรายังไม่จบนะครับว่าจะมีคำตอบกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับก็จบแค่นี้ก่อน
ได้ครับขอบพระคุณครับ